สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาวัดโบสถ์นะครับ ตำบลบ้านเลือก อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ วัดนี้นะครับมีจุดเด่นคือสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารดน้ำมนต์นะครับ พิธีกรรมนี้ก็คือมีทุกวันนะครับ เริ่มตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะครับ วัดนี้จะหยุดทุกวันพระนะครับ พอเรามาถึงวัดนี้นะครับ เราก็จะต้องกรอกวันเดือนปีเกิด หรือว่าข้อมูลส่วนตัวนะครับของแต่ละคนนะครับ ลงในกระดาษนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะรอฟังนะครับ เรียกชื่อนะครับ แต่ละคนจะได้ธูปไม่เท่ากันนะครับ หลังจากเราได้ธูปมาแล้วนะครับ พิธีกรรมก็คือเริ่มเลยนะครับ ให้จุดธูปตามจำนวนที่ทางวัดกำหนดนะครับ แต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับ ย้ำนะครับ มาด้วยกันแต่ก็จะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็หลังจากจุดธูปเสร็จแล้วเขาก็จะมาฟังพระเทศน์นะครับ ในพิธีกรรมก็เขาจะให้ปักธูปจนหมดนะครับ คนหนึ่งจะเข้าพิธีประมาณสองรอบนะครับ แต่ละคนแล้วแต่ทิศทางทางวัดเขาจะกำหนดไว้นะครับ ตามศาสตร์ของทางวัดนะครับ บางคนจะได้ไปทิศหันหน้าไปทางทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ก็คือแล้วแต่นะครับ หลังจากทำพิธีกรรมปักธูปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าพิธีที่พระอาจารย์จะมาสวดอีกรอบหนึ่งนะครับ สวดเสร็จแล้ววันนี้ก็จะมีการจุดเทียนแล้วก็เป่าเทียนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปรดน้ำมนต์นะครับ เสร็จจากตรงนี้เสร็จแล้วก็จะรดน้ำมนต์ ก็จะเสร็จพิธีนะครับ หลังจากรดน้ำมนต์เสร็จแล้วก็ จะมีการเจิมหน้าผากนะครับ เจิมมือสองข้างนะครับ เพื่อให้ชีวิตราบรื่น มีความสุข หมดเคราะห์หมดโศกนะครับ ใครที่สนใจหรือว่ามีความทุกข์นะครับ ก็แนะนำนะครับ มาที่วัดโบสถ์จังหวัดราชบุรีได้นะครับ
ปีใหม่จ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดีเออ
อยู่ข้างหลังวะ
จ้าสีไหนมาแลกเอาเด้อ
เฮ้ยเมื่อก่อนรถตรงนี้นะเว้ยกูจ
หันหลังกลับมาคุกเข่าครับ เฮ้ยมึงจะทำให้มันอะไรมึงเนี่ยนะ เดี๋ยวให้ไปพรมจ้ะอ่าเนี่ยเดี๋ยวเราท่านนั่งไปพรมก็จะเดินหน้าผากครับ อันนี้คือที่เขาที่เขาอยากอ่าน มาใหม่ไปเขียนชื่อด้านใน
รวยโชคดี